น้อยศิษย์โป้งเหน่งนะครับ กับ เสือกใหญ่ สอนรงค์ชัย เมื่อกี้นี้ก้าวต่อสอสมหมาย กับออมเงิน ลูกเขาไม่แก้ว ได้เงินศึกษาไปสัก 2,000 กว่าบาท ถ้าไปถือว่ากัน ทั้งสองนี่ผ่านเวทีใหญ่หมดแล้วนะครับ จะเป็นลานลาดดำเนินนะครับ ที่เวทีใหญ่ผ่านทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ย การเรียกเข้ามา ตักเตือนกติกาว่าล้มแล้วอย่าซ้ำนะครับ อย่าตีกระจับเหมือนกัน เอามุมก่อน โม่มันใจห่อนแท้ๆเว้ย คู่นี้ไม่มีการศึกษาใช่ไหมครับ เพราะว่าการศึกษาผ่านไปแล้ว ยับซ้ายยับซ้ายเตะขวาโอ้เตะขวาแล้ว เสือกใหญ่ เพชรสงวนฟันศอกขวาร่วมถูกหน้าทีเดียว ยับซ้ายไว้ยับซ้ายต่อยขวาวืดไป เสือกใหญ่ต่อยขวาวืดไป แทงเข้าขวาไป แทงเข้าขวาแล้วเตะขวาไปทีนึงเสือกใหญ่ ต่อยขวาวืดไป เพชรสงวนว่าไงฟันศอก เตะขวามา
ใจเย็นใจเย็น
ต่อยขวา โอ้หมัดต่อยไม่ต้องหนักนะครับเอา ต่อยไม่ต้องหนักต่อยแม่นๆนี่มีสิทธิ์หล่นได้นะครับ เพชรสงวนเตะขวาเสือกใหญ่ก็เตะขวาก็เตะขวาอย่างไรแล้ว เตะขวาวุดไปแล้วต่อยขวาคือมาทีนึงเพชรสงวน เสือกใหญ่แน่เล่นศอกทางกันแล้วเว้ย ยับซ้ายทีนึง เดินเข้าหาแล้วเพชรสงวน เตะขวาแบบนอกทีนึง
เตะที่พวกเลย
เสือกใหญ่เตะขวาแล้วก็ยับซ้ายเตะซ้ายพับใน แล้วยับซ้ายทีนึงเพชรสงวนต่อยซ้ายไปวืดไป แล้วเตะขวาไปทีนึงแล้วเสือกใหญ่ เพชรสงวน ไม่มีชิ้นไม่มีอันแล้วต่อยขวาไปทีนึงเสือกใหญ่ เสือกใหญ่เตะขวาพับนอกต่อยขวา เพชรสงวนต่อยขวาวืดมา เดินเข้าหา เสือกใหญ่ต่อย ขวาต่อยยับซ้าย เพชรสงวน
ใจเย็นใจเย็น
ขวา
ใจเย็นใจเย็น บ่ใจเย็นนะ ปล่อยเพื่อนใจเย็นนะ
เดินเข้าหา <laughs> เนี่ยต่อยขวาอีกแล้ว เตะขวาไปที
เฮ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไป
ต้องต่อยหนักนะครับต่อยไม่ เรียบร้อย
ไป ไปไป
มาแล้ว
เดินดิเดินดิ
เพชรสงวน
เอ้ยนั่นแหละ
นั่นแหละ แล้ววืดไปวืดมาอยู่ ยังไม่ถูก ถ้าถูกก็ไม่เหลือ
เดินดิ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  เดินดิ เดินดิ
เพชรสงวนว่าไง
เตะขวาต่อยขวา
ยับซ้าย
เงิน เตะขวาต่อยขวาเลย
เพชรสงวน
เจาะล่างต่อยบน
ต่อย
เออ
ไปแล้ว
เออสุดยอด เออ เออ
ยับซ้าย
ล่างล่างล่าง
ซ้ายเหมือนกัน
ศอกอย่างเดียว
เจาะล่างต่อยบน
ต่อยซ้ายไปทีนึงเพชรสงวนยังวืดไป ใหญ่เตะขวาพับใน
ต่อยบน
ต่อยขวาอีกแล้ว เพชรสงวนต่อยวืดไปวืดมา พยายามโอ้ยกที่ 1 มวยใหญ่น้องค่อยๆเป็น